ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายกระแสมากเกี่ยวกับเสี่ยแป้งเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เสี่ยแป้งเนี่ยแหกโรงพยาบาลหนีออกไปได้นะครับทางผู้คุมเองก็โดนสอบโดนออกจากราชการอะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะซึ่งล่าสุดก็มีกระแสข่าวลือมาว่าเสี่ยแป้งเนี่ยโดนวิสามัญฆาตกรรมแล้วจากการเข้าไปต่อสู้กับทางตำรวจแต่ว่าทางรองผบตรเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยยังไม่ confirm นะว่าเสียชีวิตหรือเปล่าแต่ว่าต้องการที่จะจับเป็นนั่นก็คือน่าจะเป็นการขยายผลนะครับว่าใครเป็นคนที่ช่วยเหลือให้เสี่ยแป้งเนี่ยแหกคุกออกมาได้นะอืมแหกแบบเหมือนมีแผนออกมาเพราะว่ามันดูเป็นขั้นเป็นตอนเนาะเพราะว่าการที่จะออกมาจากโรงพยาบาลปลดโซ่ตรวนเอยอะไรเอยกุญจงกุญแจมันเหมือนมีการนัดแนะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับเป็นเนี่ยดีที่สุดครับเพราะจะเอาไปขยายผลเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีกณขณะนี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเสี่ยแป้งโดนวิสามัญจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแค่ข่าวที่พูดออกมาเฉยๆณขณะนี้เองไปอยู่ในป่าตัวทางตำรวจเองเนี่ยก็ติดต่อกันลำบากครับเพราะว่าสัญญาณในป่าเนี่ยสัญญาณวิทยุเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการติดต่อสื่อสารอย่างไรก็ตามครับต้องติดต่อติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องครับว่าตกลงเนี่ยเสี่ยแป้งตายหรือเปล่า